มาพี่น้องมานำ ขาดบ่ได้ หิวแล้วพี่น้องนำซะก่อน หิวข้าว คำใหญ่ ว่าแล้วมันสิแซ่บครับ มา บาดเนี่ย คักบาดเนี่ย เอา สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูอาหารสิงโตอีกคือเก่าครับ พ่อน้องออมเนี่ย ขาดบ่ได้อาหารสิงโตเนี่ย มื้อนี้มาพร้อมกับเนื้อคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยแบบว่าก้อยงานแต่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อน้องออมสิซอยก่อน ได้ขวานน้อยมาพี่น้อง เข้าดีดีขวานก็ได้ เอาพี่น้องนี่ หลังจากที่ซอยเสร็จเรียบร้อยครับผม พ่อน้องออมก็สิฟักให้มันมุ่นบัดนี้ เอาพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่ฟักเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ทำการก้อยครับบัดนี้ นี่ มาพี่น้องมา ขั้นตอนการก้อยครับบัดนี้ พ่อน้องออมใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือไปอีกหน่อย ก้อยเนี่ย ก้อยเป็นเนื้อเนี่ยต้องใส่เกลือเด้อพี่น้อง ยิ่งเข้ากัน แป้งนัวใส่หน่อยนึง อย่างน้อยๆ มื้อนี้พ่อน้องออมสิก้อยแบบว่า ก้อยแบบงานแต่ง ก้อยฟักมุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นก้อย พ่อน้องออมมื้อนี้มีดีอยู่หน่อยนึงพี่น้อง ใส่ดีอยู่แล้วหน่อยนึง แต่ว่าพ่อน้องออมสิใส่เป็นก้อยบักนาวนั่นแหละ เบิ่งทรง ใส่บีบบักนาวลงไปครับผม ก้อยบักนาวแล้วมื้อนี้ ใส่สองอย่าง อ๋อ บ่พอต้องใส่ใหม่ นาวสองเปียง ข้าวคั่วครับผม ใส่ลงไป เอา ใส่ลงไป บ่ต้องพิธีรีตองพี่น้อง ง่ายๆ เอา เอา และขั้นตอนต่อไปคั่นบัดนี้พี่น้อง คั่นให้มันเข้ากัน มันเข้ากันเนาะ ยังไง แซ่บ แซ่บกันพี่น้องเอ้ย คั่นมันเข้ากัน เอาบาดนี้ คักแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมชิมก่อน ง่ายๆสูตรพ่อน้องออมเฮ็ดบ่ต้องมากมายมันหยังมากมายง่ายๆนำ มาแล้วมีแซ่บครับผม ไปแซ่บกันครับพี่น้องมาเรียบร้อยครับผมก้อย บักนาวพ่อน้องออมก้อยงานแต่งสูตรงานแต่งเลยพี่น้องนะมาบอกหลายอย่าห่างแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแซ่บกันในพ่อน้องออม มาพี่น้องมานำ ขาดบ่ได้ มาแซ่บๆกัน ผักก็มีอัน ผักแป้นนี่พี่น้องนี่ถอนมาหอดหัวหอดหากรถ ผักนางเลือดหอมแดงกระเทียม อยู่แล้วพี่น้องนำซะก่อน อยู่เขา ทำยังไง ว่าแล้วมันสิแซ่บครับมาบ้านเนี่ย ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วไหมครับเนี่ย นี่ใบผักแป้นนี่พี่น้องภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างไร ขึ้นช่ายปะ แป้นบ้านเขา ครับ เขาติดมือพี่น้องนี่ พริกน้อยใส่น้ำมัน แซ่บเหมือนกัน แซ่บกันไหม ก้อยใส่บักนาวแซ่บกันพี่น้อง กินกับหยังก็บ่แซ่บเข้ากันแล้ว นี่หมูลาบหมูใครเนี่ย ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนี่พี่น้องเด้อ แขกมันมองแห้งหมด น้ำ เบื่อเบิ่งเสียงโลกกันเบิ่ง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อพอว่ามันจะรีบไปท่าใส่ บ่แม่นอันท่ายากซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่า <laughs> หยิบ ถึงเสียงรถถึงเสียงคน ก็จะได้แต่คลิปพี่น้องเอ้ย ครับ เขา มันติดเนื้อมัน เอาข้าวกินเอาพี่น้อง พังเอาเสาเอา เงียบแล้วบัดนี้ <laughs> บ้าน กำลังพอวางไว้มีห้องก็ได้ ฮะ ถึงแท้ระบาดนะสูก็ได้ เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่อน้องออมเฮ็ดมึงแล้วคือกินมึงน้ำหมดละหิวข้าวต่างกินข้าวไปพร้อม ฝากน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อครับผมมาก็กดไลค์ถือใจกดแชร์ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผม พ่อน้องออมขอขอบคุณหลายครับ พ่อน้องออมพยายามทุกหม่องทุกบอนครับผมถึงว่าดีซ่าเนี่ยกับพยายามแท้ๆเลยครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยนะ ร่ำรวยร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ